สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับช่อง NKR นะคะ ในวันนี้เนี่ยเราได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นทั้ง สิบ เกม ที่ต้องบอกเลยว่าถ้าได้โหลดมาเล่นแล้วเนี่ย ผู้เล่นอาจจะติดเกมงอมแงมจนหยุดเล่นไม่ได้เลยล่ะค่ะ
สวัสดีครับ มีร้านเติมเกมดีๆจะมาแนะนำร้านเติม .in.th วิธีการใช้งานเนี่ยเราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะ แต่ผมจะแนะนำเป็นเข้าสู่ระบบตอนนี้เลยง่ายดีนะ อันนี้ผมก็เข้าสู่ระบบไปที่เรียบร้อย ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของการเติมเงิน เติมเงินเนี่ยมีทั้งอังเปานะครับ แล้วก็ธนาคารนะครับ พอเราเติมเงินไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยก็จะมีทางด้านของเกม seal m อยู่เนาะ พอเข้ามา seal m เนี่ยครับมันต้องใส่ ซี เอส Code นะครับ แล้วก็ Copy มาวางได้เลยจากในตัวเกมเนาะ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เลือกราคาของทางด้าน Ruby ได้เลย แล้วก็ใครมาจากช่อง NKR นะครับ สามารถใช้โค้ดได้เลยครับ หรือว่าคูปองตรงนี้นะ อ่ะยืนยันก็จะลดราคาให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาทเนาะ กดยอมรับนะครับกับราคาที่เราจะซื้อเนาะ แล้วก็ชำระเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็จะขึ้นราคาของเกมนี้ให้อีกทีนึงครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ ใครเล่นเกมอื่นก็สามารถเติมได้นะจากร้านค้าเติม .in.th นะครับ มีทั้ง Valorant นะครับ อาร์ โอ วี Free Fire แล้วก็ League of Legends เติมไวเติมง่ายนะครับ เติมสะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอน
อันดับ สิบ ค่ะ Rainbow Six Mobile ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยทาง Ubisoft นะคะ ได้ประกาศเปิดตัวเกมซึ่งดัดแปลงมาจากเกมเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยให้สวมบทบาทเป็นทั้งฝ่ายรุกและฝ่ายรับฝ่ายละ ห้า คนสำหรับการต่อสู้แต่ละครั้ง มีทั้งอาวุธและอุปกรณ์เสริมหลากหลายให้เลือกใช้ ในส่วนของภาพและฉากเนี่ยจะสมจริงคมชัดกลายเป็นเกมมือถือน่าเล่น สองพันยี่สิบสาม ในระบบ iOS และ Android ที่หลายคนรอคอย อันดับ เก้า Harry Potter Magic Awakened หลังจากเปิดตัวเกมในจักรวาล Harry Potter ทางทีมงานก็ได้เปิดตัวเกมมือถือใหม่ในรูปแบบเกมการ์ดผสมผสานกับ อาร์ พี จี ให้ได้สวมบทบาทนักเวทผู้มีคาถาพิเศษ รับรองว่าตื่นตาตื่นใจสนุกไปกับตัวละคร การผจญภัย และการต่อสู้ในบรรยากาศที่แสนอบอุ่นและคุ้นเคยค่ะ อันดับ แปด ค่ะ MasterChef Let's Cook เกมมือถือน่าเล่น สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเปิดตัวโดยได้รับแรงบันดาลใจจากรายการทำอาหาร MasterChef ให้ผู้เล่นเนี่ยสวมบทบาทเป็นเชฟมากความสามารถ พร้อมเสิร์ฟอาหารจานเด็ดหลากหลายเมนู โดยตัดสินจากภาพรวมทั้งหน้าตา รสชาติ และความเร็วที่ต้องถูกใจกรรมการ จึงจะทำให้คุณเนี่ยเป็นที่หนึ่งค่ะ อันดับ เจ็ด Honkai Star Rail เกมแฟนตาซี อาร์ พี จี จาก HoYoverse ผู้พัฒนาเกมชื่อดัง อย่าง Genshin Impact Honkai Impact สาม ที่คราวนี้เนี่ยผู้เล่นจะได้ออกเดินทางมุ่งสู่หมู่ดาวต่างๆในจักรวาลผจญภัยสำรวจโลกไปพร้อมกับตัวละครหลากหลาย พร้อมกับระบบต่อสู้แบบ turn-based ผลัดกันโจมตีให้ผู้เล่นสามารถจัดเลือกทีมตัวละครที่ชอบเองได้อีกด้วย อันดับ หก Aether Gazer เกมแนว Action อาร์ พี จี ที่มาพร้อมกับกราฟิกสไตล์อนิเมะแฟนตาซีที่มีระบบการต่อสู้รวดเร็วเร้าใจ ผจญภัยสำรวจดิสโทเปีย และต่อสู้กับศัตรูต่างๆ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะได้พบกับตัวละครที่มีเสน่ห์และความหลากหลาย บวกกับ skill การต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไป โดยสามารถปรับแต่ง skill และจัดทีมตัวละคร เพื่อทำ combo ในรูปแบบต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ อันดับ ห้า เกมเศรษฐีสอง Meta World เกมที่พัฒนามาจากเกมกระดานยอดฮิตโดยให้ผู้เล่นได้สนุกไปกับการทอยลูกเต๋าเดินซื้อที่ดินและสร้างแลนด์มาร์คขนาดใหญ่ เพื่อแข่งขันและเอาชนะผู้เล่นอื่นๆทั่วโลก มีระบบเก็บสะสมตัวละคร เพื่อนำมาอัปเกรดให้แข็งแกร่ง แล้ววางแผนจัดวางตัวละครและใช้ skill ต่างๆ อันดับ สี่ seal m เกมออนไลน์สุดฮิตในอดีตที่ถูกนำกลับมาพัฒนาใหม่เป็นเกมมือถือ โดยให้ผู้เล่นเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษในโลกแห่งเทพนิยาย กับเรื่องราวของตัวละครและ monster ที่น่าสนใจ มีอาชีพให้เลือกเล่นหลากหลาย การต่อสู้ด้วย combo ที่แตกต่างกันไป ร่วมผจญภัยไปกับสัตว์เลี้ยงคู่หูเพื่อนใหม่ๆ หรือคนพิเศษที่จะกลายมาเป็นคู่รักและแข็งแกร่งขึ้นไปด้วยกัน อันดับ สาม ค่ะ Maple Story R เกมมือถือแนว อาร์ พี จี ผจญภัย ที่นำเอาเกมในตำนานอย่าง Maple Story มาพัฒนาใหม่ให้เล่นบนมือถือแบบแนวตั้ง โดยยังคงเอกลักษณ์ต่างๆของ Maple Story ให้แฟนๆ ได้หวนคิดถึงวันวาน และมีสายอาชีพให้เลือกเล่นมากมาย ทั้งยังสามารถจัดทีมร่วมกับเพื่อนๆ เพื่อไปต่อสู้กับบอสสุดโหดได้อีกด้วยค่ะ อันดับ สอง Goddess of Victory เกมยิงแบบจอแนวตั้งที่มีจุดเด่นคือสามารถเล่นได้ด้วยมือเดียว บู๊แอคชั่นไปกับเหล่าตัวละครสาวสวยสไตล์การ์ตูนอนิเมะที่มาพร้อมกับอาวุธปืนประจำกายหลากหลายชนิด บวกกับเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม แถมยังมีระบบค่าความสัมพันธ์กับตัวละครต่างๆ อีกด้วย อันดับ หนึ่ง ค่ะ Tower of Fantasy เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แบบ Open World สไตล์ Anime Fantasy Sci-Fi ออกผจญภัยสำรวจโลกกว้าง และต่อสู้กับ monster มีตัวละครให้เลือกเล่นมากมาย สามารถปรับแต่งตัวละครในแบบที่ชอบได้ และแน่นอนว่าสามารถเล่นแบบ Co-op กับเพื่อนๆได้อีกด้วย ยังไงก็ขอฝากช่อง NKR ไว้ด้วยนะคะ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันใน stream ได้ทุกวันเลยนะคะ